โอเคครับ อันนี้ก็คืองาน 2018 ของผมนะครับ ซึ่งมันก็ผ่านมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูงาน 2020 ดีกว่า ตุ้มๆ อันนี้นี่แหละนะ ก็ ใช้ได้กว่าอันนี้อยู่นะ แต่คือตอนนี้ผมโคตรไม่มีอารมณ์วาดต่อเลยนะ เพราะว่าเนี่ย ฝนมันตกนะครับ แล้วพอฝนมันตกเนี่ย กระดาษผมเนี่ยแผ่นนี้เนี่ย มันฟูหมดแล้วครับเนี่ยเห็นไหมมันจะแบบ คือมันโดนน้ำแล้วมันก็แบบไม่น่าวาดต่อนะ คือแบบผมก็ไม่อยากวาดต่อเลยนะฮะ แต่ว่าเพื่อทุกคนนะครับ เพื่อน้องๆ เทคนิคการระบายสีไม้ทำยังไงให้มันเนียนขนาดนี้เนี่ย โดยการใช้อุปกรณ์แพงหรืออุปกรณ์กาก มันทำยังไงมันถึงจะกลายเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ผมรู้ ผมเชื่อว่าน้องๆ เนี่ยอยากดูนะครับ แล้วผมก็จะทำให้มันเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดที่อะไร กดแม่งให้หมดนะครับ เพราะว่า มันจำเป็นจริงๆนะ มันจำเป็นสำหรับการมีกำลังใจในการวาดรูปที่แม่งกระดาษสถุนแม่งวาดท่ามกลางสายน้ำนะครับ โอเค เข้าคลิปเลย อันนี้คือเครดิตของเจ้าของรูปภาพที่ผมจะเอามาลอกในคลิปนี้นะครับ ก็คือรูปนี้นะครับ ซึ่ง อยู่ในเว็บ ArtStation สามารถไปติดตามเขาได้นะครับ ซึ่งผมชอบงานเขามาก การดูในเว็บ ArtStation ก็คือจะได้ดูภาพต้นฉบับแล้วก็ขั้นตอนในการวาดของศิลปินคนนั้นนะฮะสามารถไปติดตามได้เลย อันนี้คือต้นฉบับนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาจัดสีไม้นะครับ โอเค เราไปเริ่มวาดเลยโอเคครับ ก่อนที่จะไปวาดเรามาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ในรูปเก่าก่อนนะฮะ คือรูปเก่าที่ผมใช้อุปกรณ์ก็คือเนี่ยพวกกองสีไม้มาสเตอร์อาร์ตคอลีนอะไรจะเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะ ซึ่งแม่งตอนนี้แม่งโคตรสะทุนเลยนะ แต่ว่าคือในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าออกมาดูดีเลยนะ แต่ตอนนี้คือรูปมันแบบผ่านมานานแล้วไง พวกสีแต่ก่อนมันอาจจะเนียนกว่านี้ แต่ด้วยเวลาที่มันผ่านมาประมาณ 2 ปีแล้วเนี่ย มันก็เลยแบบสีมันสึกกร่อนออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งใน 2020 ที่ผมจะวาดในตอนนี้นะครับ ก็คือผมจะใช้กล่องสีอันนี้นะครับ เนี่ยสีอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะ กล่องละประมาณ1,000 กว่านะฮะคือแต่ก่อนผมใช้ไม่เป็น แต่ตอนนี้ผมไปฝึกมาแล้วผมเริ่มใช้เป็นแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้มันไม่พอ เพราะอันนี้มันกากนะครับ ถ้าไม่มีอย่างอื่นมาใช้มันจะใช้ระบายสีไม่ได้ ก็เลยต้องมีสีอื่นมาผสมนะ ก็คือสีไม้อันนี้ผมไปซื้อแยกแท่งมานะครับ มันแท่งละประมาณ 15 บาทของเดนซองอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แท่งละ 15 บาทมันก็ยังไม่ครบทุกสีนะ คือบางส่วนเนี่ยที่ผมอาจจะใช้ก็คืออาจจะเอาพวกเนี่ยคอลีนของพวกมันจะอาร์ตอะไรมาผสมในส่วนที่ผมไม่มีสีนะฮะ คือต้องบอกว่า ในปีนี้เนี่ยราคาสีกับปีก่อนเนี่ยราคาแบบแตกต่างกันชัดเจนเลย คือแม่งสีก็เห็นอยู่เนี่ยแม่งราคาแม่งดูดีขึ้นนะฮะ แต่ความสวยหรือไม่สวยเนี่ยคือต้องรอดูอีกทีนะโดยระยะเวลาที่ผ่านมาแบบมันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะฮะ โอเค เราไปเริ่มวาดกันเลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับสำหรับใครที่กะจะมาดูคลิปนี้แบบเอ้ยเห็นผมระบายสีไม้กะจะแบบเอาเทคนิคไประบายตามอะไรอย่างงี้นะครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่ามันยากนะฮะ มันยากเพราะว่าอะไรก็คือหนึ่งนะฮะคลิปนี้เนี่ยผมวาดรูปอยู่ประมาณ 20-30 ชั่วโมงนะฮะ แล้วพอแบบมารีเร็วเป็น timelapse อะไรอย่างงี้เหลืออยู่ 10 กว่านาทีนะฮะ มันทำให้แบบดูไม่ทันนะ ถึงแม้ว่าดูทันมันก็จะแบบเอาไปวาดตามไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่า เอ้ยเทคนิคการระบายขั้นตอนการระบายมันเป็นยังไงนะ ก็ยังไม่สามารถเอาไประบายตามได้อยู่ดีเพราะว่าสีไม้เนี่ยมันขึ้นกับยี่ห้อนะครับ บางทีเทคนิคเดียวกันนะแต่สีไม้คนละยี่ห้อ มันก็ไม่สามารถระบายตามกันได้แล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องแบบเป็นส่วนที่แบบคลิปนี้ดูชิวๆไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ skill ผมเริ่มกลับมาละเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะกลับมาทำคลิปสอนละนะฮะคือก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าหลังจากที่ผมกลับมาทำ channel เนี่ยก็คือผมไม่ได้วาดรูปแบบจริงจังเลยประมาณ 7-8 เดือนเลยนะ 7-8 เดือนแล้วทีนี้ก็เพิ่งเริ่มกลับมาฝึกได้เดือน 2 เดือนเนี่ยแหละนะครับ แล้วทีนี้พอกลับมาวาดรูปเมื่อกี้เนี่ยมันก็เลยแบบวาดกากใช่ไหมผมก็เลยไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบสอนวาดรูปหรืออะไรแบบนี้ก็เลยจะมีแต่แบบคอนเทนต์ฮาๆแบบกากๆอะไรอย่างงี้ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะฮะผมก็เลยแบบเอาใหม่เลยดีกว่า ช่องนี้เนี่ยก็คือจะกลับมาคุมธีมเดิมนะฮะก็คือ 80% เนี่ยก็คือจะเน้นสาระแล้วก็สอนเกี่ยวกับวาดรูปเนี่ยนะฮะส่วน 20% ก็อาจจะมีวาดชิวๆบ้างนะฮะแต่ 100% เนี่ยก็คือเกี่ยวกับการวาดรูปนะครับคือช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นธีมแบบวาดรูปศิลปะแน่นอนนะฮะส่วนช่องไลฟ์สไตล์พวกผมกับเพื่อนหรือว่าช่องฮาๆแบบทำคลิปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเพิ่มเป็นช่องอื่นเลยแล้วกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างนะแต่แบบคิดไว้ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องรูปวาดรูปนี้กันดีกว่านะฮะ คือต้องบอกว่าสีไม้ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยกล่องละพันกว่าน่ะ มันมีดีตรงไหนนะ คือต้องบอกว่าระบาย ถ้าเกิดว่าใครเคยลองระบายเนี่ยแม่งระบายไม่ได้นะครับ มันระบายยากเกินนะสำหรับใครที่แบบไม่รู้ว่ามันระบายยังไงซื้อแบบสดๆมาระบายมันระบายแบบโคตรกากฮะ แต่ว่ามันดีอยู่อย่างเดียวนะ อย่างเดียวของสีอันนี้เลยก็คือหนึ่งนะฮะ มันสามารถผสมสีอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะฮะ คือแบบเราได้ทุกสีตามที่เราต้องการเลยเนี่ย ผมก็ผสมไปผสมมาจนแบบเหมือนแบบนะ แต่ไอ้ผสมเนี่ยมันก็ขึ้นกับ skill ของเราด้วยนะฮะ มันก็เหมือนกับสีน้ำแหละอันนั้นประมาณ 10 บาท 20 บาท แต่แม่งผสมไปผสมมา มันก็ได้ทุกสีในโลกนี้แล้วนะครับ ขึ้นกับ skill ของคนผสมเองนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 30% แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับรูปเก่ากันนะฮะ รูปเก่าก็ด้วยความที่ว่ามันเก่านะ มันก็ดูเก่าๆครับ อันใหม่ก็ดูใหม่นะ ก็คือค่อนข้างมีลงรายละเอียดได้ดีอยู่นะ คือต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไอ้พวกสีทองละ ซึ่งแม่งสีทองเนี่ยมันยากอยู่นะ มันยากเพราะมันไม่มีสีนะครับ ที่มันไอ้พวกสีเหลืองแบบนี้เนี่ยน้องๆอย่าไปเอาระบายนะ เพราะว่าสีเหลืองไม่ใช่สีทองนะครับ สีทองเนี่ยมันต้องคล้ายๆเอาสีขี้มาระบายนะครับ มันถึงจะกลายแบบเป็นสีทองได้นะ ซึ่งผมไม่สามารถที่จะแบบมาปุ๊บลงได้เลย เดี๋ยวผมไป test สีกันต่อเลย จัดไป ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่ผมรูปวาดที่ผมกำลังวาดตอนนี้นะก็คือไอ้ปลอกแขนสีทองเนี่ยนะฮะ คือต้องบอกว่าสีทองเนี่ยผมวาดไม่เป็นนะฮะ คือมันวาดยากเกินนะตอนนั้นผมก็เลยแบบลบประมาณ 10 กว่ารอบเลยนะฮะสำหรับสีทองเนี่ยเพื่อนๆดูก็รู้แล้วว่าผมลบไปลบมานะครับ และการผมลบเรื่อยๆแบบนี้นะมันทำให้กระดาษผมเนี่ยมันเริ่มขาดนะพอมันกระดาษมันขาดเนี่ยมันก็ทำให้แบบมันวาดยากขึ้นนะครับพอมันวาดยากขึ้นเนี่ยผมก็วาดไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะทำยังไงผมวาดได้ ผมก็เลยแบบ ไม่อัดคลิปเลยแล้วกันวาดแบบไม่อัดคลิปนะครับเพราะว่าแบบมันจะได้ใช้สมาธิแล้วก็การโฟกัสกับรูปวาดมากขึ้นนะฮะเห็นไหมผมวาดไปลบไปนะและทีนี้ผมก็เลยขอตัดคลิปซะก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะ สำหรับในส่วนปลอกแขนนี้นะฮะ โอเคครับ ฉากนี้ผมขอไม่ถ่ายแล้วกันสำหรับการวาดแขนมาดูนี่ คือกระดาษมันขาดมากแล้วก็มันวาดยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอแบบ วาดแบบไม่ต้องอัดคลิปนะเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิแบบขั้นสูงนะคือตอนนี้หัวร้อนมาก โอเคครับตอนนี้ก็ปลอกแขนสีทองนะครับก็เสร็จแล้วนะฮะคือต้องบอกว่าผมจมกับการระบายสีทองเนี่ยอยู่ประมาณ3วัน4วันเลยนะฮะคือต้องบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยระบายได้อยู่1ตารางมิลลิเมตรด้วยซ้ำนะครับแล้วก็แบบความรู้สึกในตอนนี้นะครับตอนที่ผมกำลังระบายสีทองตอนนั้นนะก็คือไม่อยากวาดรูปนี้แล้วนะไม่อยากวาดเลยเพราะว่ามันวาดแล้วมันแบบเหมือนเด็กน้อยอ่ะมันแบบคือมันแย่นะครับแล้วผมก็เลยแบบไปวาดอีกหนึ่งรูปเลยนะคือผมแบบวาดร่างภาพจนเสร็จแล้วแล้วผมกำลังจะระบายสีแต่แบบ พอไปดูรูปวาดตอนที่ผมวาด 2018 นะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยมันก็ดีกว่ารูปเก่าอยู่เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบ ระบายต่อดีกว่าระบายต่อให้มันเสร็จดีกว่าไหนๆก็วาดมาถึงขั้นนี้แล้วนะก็เลยแบบพอมาวาดสีทองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยระบายสีผิวเนี่ยแม่งก็ง่ายๆแล้วประมาณ 10-20 นาทีเนี่ยเสร็จเลยไอ้เนียนๆเนี่ยคือต้องบอกว่าไอ้ระบายสีผิวให้มันเนียนๆแบบนี้เนี่ยคือผมไม่ได้เก่งอะไรนะคือผมไม่ได้เก่งนะครับเพราะว่าการระบายสีผิวให้เนียนเนี่ยสีไม้นะครับหนึ่งคุณสมบัติเนี่ยมันเนียนอยู่แล้วนะแค่เราระบายไปธรรมดาธรรมดาเลยแล้วเราก็เอาสีขาวมาถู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 ไปเรื่อยๆจนมันเนียนอ่ะมันก็เนียนแล้วนะพอมันเนียนเสร็จปุ๊บมันอาจจะแบบขาวไปหน่อยแล้วก็แบบเอาสีพวกไข่ไข่อะไรงี้มาเติมอะไรงี้มันก็แบบเสร็จแค่นั้นเลยนะฮะ คือสีไม้เนี่ยเมนหลักนะฮะมันมีอย่างเดียวเลยก็คือ การเลือกสีให้ถูกแค่นั้นเลยนะในส่วนรูปนี้ที่ผมใช้ในการระบายเนี่ยก็คือผมลอกนะผมลอกมันก็ไม่มีอะไรมากเลยก็แค่หาสีที่มันแบบเหมือนต้นฉบับที่สุดและทีนี้ก็ระบายไปมันก็เสร็จแล้วนะคือในตอนนี้เนี่ยผมก็ขอโทษนะครับพอดีว่าลืมถ่ายนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำหรับการระบายสีไม้นะครับสิ่งที่เราควรรู้นะครับก็คือการระบายสีไม้เนี่ยสำหรับผมนะอันนี้คือผมไม่ได้ไปเรียนมาหรืออะไรนะมันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ที่ผมวาดรูปนี้หรือว่ารูปอื่นๆที่ผมเคยระบายสีไม้มานะฮะก็คือหนึ่งนะฮะสีไม้เนี่ยมันเป็นเหมือนการสะสมความผิดพลาดไปเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็การสะสมความถูกต้องไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายสีไม้หรือการวาดกระดาษอะไรก็ตามที่มันแบบแก้งานยากอ่ะมันไม่เหมือนในคอมนะที่แบบเราวาดปุ๊บแล้วเราลบซึบเนี่ยมันหายไปเลยเนี่ยกระดาษแม่งดีนะผมใช้เป็นกระดาษแบบ150 แกรมอัพแล้วพอลบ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 โคตรนานอ่ะกว่ากระดาษมันแบบจะขาดแต่ถ้าเป็นแบบกระดาษ A4 ธรรมดากระดาษ A4 แล้วมันแบบไม่ได้มีความหนาอะไรอ่ะคือลบแบบ 3-4 รอบกระดาษมันก็แทบจะขาดอยู่แล้วนะแต่แบบอันนี้คือมันแบบหลายแกรมแล้วพอเราลบเนี่ยมันก็ไม่ขาดอันนี้คือสีไม้จริงๆแล้วเนี่ยมันลบได้นะแล้วถ้าเราใช้ยางลบดีๆแล้วเราก็แบบระบายแบบไม่ต้องเข้มมากแบบไม่ต้องกดเราแบบแค่ค่อยๆทาไปบางๆทาไปบางมันจะทำให้เราแบบสามารถมาแก้งานได้นะก็คือการลบมันแหละแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมบอกมันเหมือนการสะสมความผิดพลาดหรือว่าสะสมความถูกต้องเนี่ยมันจะสวยนะมันก็สะสมความถูกต้องมันจะพลาดนะก็สะสมแบบ ความเละแล้วพอมันเละขั้นแรกเนี่ยขั้นที่2มันก็เละตามเลยนะแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ สะสมความยากความยากความยากไปเรื่อยๆทำให้แบบขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยมันวาดยากนะถ้าเราแบบถมสีผิดตั้งแต่ขั้นแรกนะฮะในส่วนนี้อธิบายไปมันแบบอาจจะแบบงงๆนะเพราะว่าผมก็แบบไม่ได้สอนนะไม่ได้แบบ real time อะไรนี้เดี๋ยวอนาคตถ้าผมมีโอกาสได้สอนสีไม้นะเดี๋ยวจะแบบมาแบบพาแบบทีละวิธีทีละยี่ห้อเอาสีแต่ละกล่องแต่ละกล่องมาพาระบายแบบสดๆเลยนะอันนี้แบบเป็นแค่ timelapse ชิวๆไปก่อนนะก็คือบอกคร่าวๆไว้ก่อนนะก็คือเราพยายามอย่าพลาดนะฮะอย่าพลาดก็คืออะไรก็คือหนึ่งนะฮะเราดูสีหลักก่อนอย่างเช่น สีพื้นมันเป็นสีอะไรเราก็แค่ระบายสีพื้นแบบบางๆไปก่อนอันนี้คือผมเคยสอนเลยแหละลองใส่สีพื้นไปก่อนแล้วทีนี้ค่อยเอาสีเทาหรือว่าสีดำเนี่ยมาเติมทีหลังนะแต่สีเทาสีดำเนี่ยมันต้องใช้ให้เป็นระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยมันอาจจะแบบคือแบบมันจะดูแบบรกๆไม่ใช่รกดิมันจะดูแบบสกปรกนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวใช้ไปใช้มาเดี๋ยวมันก็ชินเองนะฮะ ส่วนก่อนหน้านี้ผมก็บอกแล้วนะว่าสามารถเอาสอมาใช้ได้นะเนี่ยเห็นไหมสีดำที่ผมใช้สำหรับแท่งของยี่ห้อรีโนซองอะไรเนี่ยก็คือข้อดีอย่างเดียวของมันก็คือมันสามารถระบายลงง่ายนะคือขีดไปปุ๊บมันก็แบบดำเลยนะมันไม่เหมือนสีไม้บางอันที่แบบเรากดโคตรนานนะกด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 กว่ามันจะแบบไม่มีไอจุดสีขาวๆของกระดาษนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอในส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อดีของมันแต่ว่ามันก็มีข้อเสียข้อควรระวังของมันก็คือเนี่ยเนื่องจากที่มันติดกระดาษง่ายเนี่ยพอเราเอามือถูปึ๊สแค่นั้นนะครับเหมือนสออีเลยคือแบบกระดาษมึงแบบกระจุยกระจายนะเพราะมันจะเป็นแบบคล้ายๆงานมันรกอะครับมันแบบมันสกปรกอะพอเอามือถูปุ๊บมันก็แบบดำไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายสีไม้มันก็ไม่ต่างจากการแรเงานะก็คือพยายามแบบอย่าเอามือไปชนงานแล้วพอวาดเสร็จปุ๊บให้รีบแบบเก็บงานเลยนะเพราะว่าไม่นานเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบสกปรกได้นะการเก็บงานของผมก็คือถ้าเป็น step ผมนะเดี๋ยวผมเอาใส่แฟ้มนะใส่แฟ้มที่มันมีแผ่นใสนะหรือไม่ก็ เอาเทปใสเอาเป็นคล้ายๆสติกเกอร์มาแปะทับกระดาษเลยฮะมันจะทำให้แบบงานเนี่ยอยู่นานขึ้นเนี่ยเห็นไหมงานเก่าของผมวาดมาเนี่ยวาดแป๊บเดียวแล้วสีมันก็หลุดละแต่อันนี้ถ้าเกิดว่าผมแบบเอาแผ่นใสมาแปะเลยสีมันก็จะไม่หลุดงานก็จะแบบอยู่ได้นานขึ้นนะฮะสำหรับรูปวาดนี้เนี่ยผมวาดอยู่ประมาณ30ชั่วโมงใช่ไหมผมบอกแต่ว่าเวลาในการวาดทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะคือวาดประมาณ2อาทิตย์นะคือ10วันแรกเนี่ยคือแบบวาดได้น้อยมากนะครับเพิ่งมาปั่นประมาณ3วันสุดท้ายเนี่ยแล้ววันสุดท้ายเนี่ยคือผมวาดวันเดียวเนี่ยได้มากกว่ารูปทั้งหมดประมาณ 70% อ่ะ70% ก็คือมันเวอร์ไปผมวาดทั้งหมดอ่ะวันสุดท้าย 40% นะซึ่ง10วันที่ผ่านมาผมวาดได้แค่ 70% น่ะ วันสุดท้ายผมก็แบบเปิด ulti ใส่แบบตูมตูมตูมนะครับจนมันแบบเสร็จเลยนะคือในตอนสุดท้ายมันก็แบบอาจจะมีลวกบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็แบบ ก็พอใช้ได้อยู่นะและส่วนที่ผมใช้ไอ้เว้นขาวๆเนี่ยผมไม่ได้เว้นนะบางจุดนะผมใช้ปากกาขาวเลยปากกาขาวเนี่ยมันจะมีข้อดีบางอย่างนะครับบางอย่างก็คืออะไรที่มันเป็นเอฟเฟกต์หรืออะไรที่มันขาวมากๆเนี่ยใช้ปากกาขาวเลยนะครับมันจะง่ายง่ายโคตรๆนะฮะแต่ว่ามันก็แบบไม่ใช่ว่าเราขีดปุ๊บเส้นมันจะคมหรือว่ามันจะสวยเลยนะเราพอเราขีดไปปุ๊บเราก็ต้องมาเล็มงานเล็มเส้นให้มันแบบคมๆนะก็คือเอาพวก สีขาวหรือไม่ก็สอที่มันแบบบางๆเลยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเอามาขีด ลบปากกาขาวนั้นออกนะฮะให้มันแบบ รับเส้นให้มันแบบคมๆหน่อยนะฮะตอนนี้ไอ้กระบอกทองทอง <laughs> ไม่ใช่กระบอกทองทองรูปวิเศษกับแขนผมก็แบบเริ่มเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่ารูปนี้ผม ไม่ได้วาด background นะก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าวาด background เนี่ยเดี๋ยวมันเหนื่อยเกินวาดแค่นี้ก็แบบเหลือแหล่แล้วนะแล้วก็วันนี้ก็ลงคลิปดึกนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตาม IG ก็ไปติดตามได้นะผมลง story แบบเกือบทุกวันนะจริงๆผมก็พยายามจะลงแบบทุกวันอยู่แล้วนะ คือต้องบอกว่าช่วงที่ผมวาดรูปแบบจริงจังแบบนี้นะก็ผมอาจจะแบบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเลยนะไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เล่นอะไรเลยมาปุ๊บก็นั่งวาดรูปนั่งวาดรูปนั่งวาดรูปคือมันมีสมาธิไงแล้วก็แบบพอผมทำเพจอะไรงี้ก็อาจจะไม่ได้โพสต์ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าบางช่วงถ้าเป็นชิวๆผมก็ลง story วันละ 4-5 อันนะครับแล้วก็อาจจะมี Q&A บ้างก็ไปติดตามดูกันได้นะใน IG นะฮะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับงานเก่าดีกว่าเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับจริงๆมันยังไม่เสร็จหรอกแต่ผมตัดบทให้มันจบไปเลยดูดิตรงมือนี่แบบโอ้โหสุดจัดเลยนะครับแต่ว่าก็ประมาณนี้แล้วกันมีส่วนสวยแล้วก็ส่วนเหี้ยให้มันเป็นแบบผลงานศิลปะหน่อยเดี๋ยวเรามาเทียบกับงานเก่าเนาะ โอเคครับอันนี้ก็คือต้นฉบับนะครับส่วนอันนี้ก็อันใหม่นะส่วนอันนี้อันเก่าเนาะก็คือถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยอันใหม่เนี่ยสีมันจะตรงกันกับต้นฉบับมากกว่าอันเก่านะครับเพราะว่าอันเก่าเนี่ยสีมันไม่มีนะสีมันไม่มีทำให้เราต้องใช้ความคิดในการระบายความคิดในการสร้างสรรค์มากกว่านะครับส่วนอันใหม่เนี่ยก็คือเราก็แค่ระบายยังไงก็ได้ให้มันเหมือนนะคือตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะติอะไรมากนะติตัวเองมันก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าเอาความเป็นจริงเนี่ยผมก็ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นเยอะนะเพราะว่าอันเก่ามันก็วาดมานานแล้วนะส่วนอันใหม่สีมันก็แค่ดีขึ้นนะส่วนไอ้ที่มันเห็นข้อแตกต่างที่มันดีขึ้นก็คือ1สีผิวนะแล้วก็เรื่องของอนาโตมีก็อาจจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของเนี่ยไอ้พวกรายละเอียดในการวาดเส้นผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ ละเอียดขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับไอ้2017เนี่ยก็คือไม่มีอะไรพัฒนามากเท่าไหร่นะครับเนี่ยช่วง2017ที่ผม top form เนี่ยผมสามารถที่จะลงรายละเอียดเล็กๆเนี่ยไอ้ตรงดวงตาแม่งเล็กกว่าเล็บนิ้วก้อยอย่างเนี่ยมันลงไปได้ไงเนี่ยผมมาดูอีกทีผมก็ยังงงๆอยู่ใช้สีกล่องละ100 200เองนะฮะส่วนอันนี้เนี่ยเห็นไหมสีทองตรงนี้แบบโคตรเบลอเลยนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นข้อผิดพลาดแล้วก็ความซวยของผมเองก็คือช่วงนั้นจังหวัดผมเนี่ยมันพายุเข้าแล้วพอมันพายุเข้าเนี่ย น้ำมันกระเด็นเข้ามาในห้องนะครับทำให้กระดาษมันแย่นะครับก็เลยแบบระบายออกมาแล้วสีทองตรงนี้เนี่ยมันใส่รายละเอียดไม่ได้เนี่ยเห็นไหมไอ้พวกงานเก่าผมแบบยังใส่รายละเอียดได้ตั้งเยอะนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็แบบเป็นบทเรียนไปแล้วกันนะครับ ส่วนสีทองที่ผมบอกว่ามันยากเนี่ยมันยากสำหรับรุ่นนี้ก็คือเลยเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆนะต้นฉบับเนี่ยมันจะเป็นสีทองแบบอ้าว ต้นฉบับมันจะเป็นแบบสีทองแบบทองเหลืองนะครับเนี่ยเห็นไหมสีทองเหลืองแล้วก็มีสีแดงๆแบบแจมๆนิดนึงแจมๆนิดนึงแล้วผมก็พยายามแบบเอาสีแดงเข้ามาแจมๆเนี่ยมันก็ออกมาได้แค่นี้นะแต่ว่าสีทองที่มันไม่มีสีแดงๆเนี่ยก็แบบนี้เนี่ยคือมันมีทองแล้วก็เขียวๆแค่ระบายปุ๊บเนี่ยเสร็จเลยนะเสร็จเลยไม่ต้องแบบผสมไม่ต้องแทรกสีอะไรเยอะแต่พอมีการแทรกสีเพิ่มขึ้นมาแค่1สี2สีเนี่ยมันก็ยากขึ้นเยอะแล้วนะคือการตีงานก็ประมาณนี้แล้วนะคือบางทีก็อาจจะพูดรัวไปงงไปก็แบบขออภัยด้วยนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการพัฒนา2ปีก็ ใช้ได้อยู่ใช้ได้นิดนึง ก็รู้สึกดีใจกับตัวเองอยู่คือตอนนั้นนะวาดสีไม้อันนี้คือผมคิดว่าโชว์เทพให้เด็กมันดูดีกว่าเว้ยแบบตอนนั้นเปิดช่องเปิดอะไรกะจะสอนวาดรูปนะก็เลยแบบโชว์ทั้งการวาดขาวดำแล้วก็การวาดสีไม้นะก็ได้แค่นี้นะฮะคือต้องบอกว่าจนถึงตอนนี้ผมก็ได้แค่รูปลอกนะโอเคตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นรูปลอกนะถ้าเป็นปีหน้าก็แบบอาจจะมีการคิดเองขึ้นมาบ้างนะฮะโอเคขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับตอนนี้ก็ดึกมากแล้วฝันดีนะฮะ